จากคลิปล่าสุดครับผมโซโล่เอนูมา raid ด้วยเซตทีมในตำนานก็มีคอมเมนต์หนึ่งครับถ้าพี่เล่น raid นี้โดยไม่ใช้ไอเซนผมจะยอมรับพี่เป็นโคตรปรมาจารย์ที่เล่น all star ตึงที่สุดในประวัติศาสตร์โลกเลยเฮ้ยเหนื่อยอีกแล้วกูอย่าลืมคำพูดตัวเองละกันนะงั้นวันนี้ผมก็จะมาโซโล่เอนูมา raid ด้วยเซตสุดรักของผมเลยฮะเทพเงาไม่ใช้ไอเซนนะ ถ้าไม่ใช้ไอเซนก็เทพเงาจริงๆก็ เท่าที่ผมคิดนะ มิคาสะก็น่าจะใช้ได้แต่ผมจะใช้เทพเงาฮะเพราะว่ามันเท่ไง I am Atomic เทพเงาแอสตาครับผมแอสตาก็จำเป็นต้องเปลี่ยนธาตุนะครับเพื่อไปเปลี่ยนธาตุบอสให้มันเป็นธาตุแสงแล้วไอเทพเงามันจะได้ชนะธาตุตีเข้าแรงๆนะครับผม แต่ถ้าใช้มิคาสะก็ไม่ต้องใช้แอสตา ส่วนอีกตัวหนึ่ง โอ้โหอันนี้คิดหนักเลย บอสเลือดเท่าไหร่นะ 9.7B 9.7B ระยะทางเป็นทางตรงไม่มีทางโค้งเลี้ยวมี3ตัว น่าจะตีไม่ตายหรือเปล่าเพราะฉะนั้น เราต้องมี damage ไปเพิ่มครับธาตุมืดเหรอธาตุมืดธาตุมืดเรามันต้องเป็น combo ธาตุมืดไงคุณผู้ชมมันไม่มีธาตุมืดแบบติดไฟมั้งเลยเหรอวะฟูจิโทระติดไฟไหม ไม่ชัวร์ผมจำไม่ได้ว่าฟูจิโทระมันทำอะไรได้บ้างเอาเป็นว่า basic เลยละกันโกโจไป อันเนี้ยตายแน่นอนเจอโกโจหยุดเวลายังไงก็ต้องตายฮะ โอเคไปลุยกันเลยครับผมโอเคมาครับผมมาถึงก็วาง Speed Wagon เลยฮะแล้วโหแล้วเซตแบบนี้นี่แม่งเคลียร์ wave ยากสัสๆเลยคุณผู้ชมแต่ในเมื่อน้องขอมาพี่ก็จัดให้ฮะและอย่าลืมนะเรียกกูว่าปรมาจารย์ด้วยนะอย่าลืมนะ ไปคูณ3ฮะเตรียมอัพ Speed Wagon ครับผม ตรงต้นเกมโอ้เล่นลำบากอะต้นเกมอะเอาจริง อัพครับ ตรงนี้ผมวางเป็นโกโจหนึ่งตัวละกันเอาตรงนี้ตรงนี้ ก็เดี๋ยวเตรียมอัพ Speed Wagon หนึ่งทีเฮ้ยโกโจตีไม่ตายเชียร์แล้วไง เชียร์แล้วเชียร์แล้วคุณหนึ่งก่อน วางแอตตาไปเลยเฮ้ยแอตตามึงตีตรงนี้ดิ โอ้โหโอ้โหแอตตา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  อ๋อเกือบหลับแต่กลับมาได้รู้งี้ผมวางเทพเงาก่อนดีกว่า <laughs> วางเทพเงาก่อนน่าจะแบบน่าจะรอดนะ ทะลึ่งบอกไงอยากวางโกโจ wave 4 wave 4ผมว่าแม่งไม่ไหวว่ะวางแอตตาวางไอจัง อัพหนึ่งทีแล้ว buff เลย ผมว่าแม่งไม่ไหวจริง <laughs> ต้องมี buff โอเคไปอัพต่อ ฟาร์มตังกันต่อครับ wave 5มาแล้ว ไหวไหมคุณผู้ชมว่าไหวไหม น่าจะไหวนะค่ะ up แอตตาไอ up Speed Wagon ดีกว่า ถ้าไม่ไหวยังไงก็ wave 6 wave 6ต้องวางเพิ่ม มันไม่มีทันจิโร่ไงคุณผู้ชมที่เป็นแบบ Full AOE อ่ะคือถ้ามีทันจิโร่มันจะเคลียร์ง่ายเพราะมันเป็น Full AOE เว้ย wave 7ครับผม wave 7ก็ เอาแอตตามาเพิ่มแล้วกันเอา up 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 เอ้ยนี่ไงเราลืมวางเทพเงาไงเค wave 8 wave นี้มันจะติด limit เพราะฉะนั้น ผมอาจจะต้องแบบ ทำการเปลี่ยนท่าตั้งแต่เนิ่นๆนะฮะ แล้วก็โกโจ up 2ที เดี๋ยว ตังที่เหลือผมทำการวาง slow เลยละกัน นี่ slow แม่ง3ทางเลยเอาแบบใกล้ๆบ้านหน่อยเพราะว่า ถ้า slow ไกลเกินเนี่ยเดี๋ยวมันจะแบบกว่ามันจะมาถึงนะคุณผู้ชมเขาจะ มันจะนานเกิน อ่ะประมาณนี้ละกัน มามึงมากันเลยกูพร้อมละ มา wave นี้ก็น่าจะติด limit มันไม่ skip นะคุณผู้ชม ก็พยายามระวังให้ดีๆนะครับ ตัว damage อะไรวางได้ก็วางไปเลยครับ โอ้ผมวางแม่งไปเลยเนี่ยเอาวางไปเลยให้มันแบบ รู้แล้วรู้รอดกันไปอะ <laughs> เอาดิมึงมามึงตายแค่นั้นแหละ แอตตาวางได้อีกไหมหมดละแอตตาโอเค แค่เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีหนึ่งตอน wave นี้มันหมดแล้วอะนะหรือถ้าเกิดผมวางอะไรเพิ่มเติมก็เจอกันตอนนั้นแหละ โอเคคุณผู้ชมมาแล้ว wave 9 up Speed Wagon เลย up ไอจังด้วยช่วงนี้เป็นช่วงที่มอนมันยังเดินไม่ถึงบ้านเราก็ up ตังอย่างเดียวเลยครับ สบายฮะช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน ก็นั่นแหละฮะด้วยความที่เซตนี้มันเป็นแบบนี้นะเราไปเคลียร์มอนข้างหน้าไม่ได้มันก็ติด limit อยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดานะครับ คือแค่เคลียร์ข้างหลังก็เหนื่อยแล้วอ่ะ มึงยังจะไปเคลียร์ข้างหน้าอีกก็นะ <laughs> อ่ะ up ต่อครับ up ไปยาวๆตรงนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก ใช่ไหมผมว่าน่าจะไม่มีอะไรโอ้โหติด limit อีกแล้วเหรอ เพิ่ง wave 12เองนะ โอ้โห ติดเยอะจัดคือดูดิเอาแค่เพิ่ง wave 12แม่งติด limit อีกอะ คือแบบปล่อยให้กูมีความสุขได้แป๊บเดียว limit อีกแล้วอ่ะไหนๆก็ไหนๆมันติด limit เนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอัพเทพเงาไปเลยละกันขั้นอัพได้เท่าที่อัพได้อะ มันจะได้แบบแรงๆหน่อยไง เพราะว่ายังไงซะเทพเงามันก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น key หลักในรอบนี้อยู่แล้วเอ้ยเดี๋ยวดิ ผมจะรีบอัพทำไมวะคือจุดวางเทพเงามันไม่สวย ผมจะต้องอัพสักประมาณแถวๆเนี่ยแถวๆไอจังเนี่ยเพื่อแบบให้ระยะมันสวยๆหน่อยอ่ะ โอ้ พลาด อาจจะไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยแก้เดี๋ยว wave หน้าก่อนเดี๋ยว wave หน้าเดี๋ยวย้ายมาไว้ตรงนี้เพราะเดี๋ยวเราอัพเทพเงาไปอ่ะเดี๋ยวระยะมันเพิ่มอีกไงเฮ้ยเหลือเอาไว้ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้เนี่ยแถวหินก้อนเนี้ยเนี่ยตรงนี้แหละ น่าจะสวย โอเคเดี๋ยวก่อน wave หน้าก่อน wave นี้ต่อให้ เฮ้ย โอ้โห เคลียร์ทีนึงนี่แบบตังแม่งมาบานนะคุณผู้ชม โอ้โหจะหมดแล้วเดี๋ยวแม่งติด wave ไหนอีกเนี่ยเมื่อกี้8 9 10 11 12 4 wave เหรอ13 14 15 16เดี๋ยวแม่งติด wave 16อีกเดี๋ยวแม่งโกโจไม่ตีอ่ะเฮ้ย โกโจตีไม่ไหว ไม่ได้ละผมต้องเอาหยุดเวลามาซะหน่อยแล้วคุณผู้ชม เอ้ย เชี่ยโกโจแม่งตีไม่ไหวว่ะ เทพเงากูต้องมาละเทพเงาเทพผมต้องอัพเทพเงาเลยอ่ะเพื่อมาตีตัวพวกเนี้ย โกโจตีไม่ไหวฮะ โอเคอัพสปีดวากอนต่อครับ ส่วนเทพเงาตัวนี้ เดี๋ยวขออนุญาตขายก่อนผมจะมาวางในจุดดีๆละ ผมว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะน่าจะดี อันนี้ไม่แน่ใจนะไม่รู้เหมือนกัน อันนี้คือเดาล้วนๆฮะโอเคสปีดวากอนผมตันละ wave นี้ลงไอจังไม่ได้เดี๋ยวผมอัพเทพเงาไว้ก่อนไหนๆก็เอาไอจังไม่ได้ไงก็เลยอัพเทพเงาแม่มเลยฮะโอเค wave นี้อัพไอจังครับ โอ้โหเรียบร้อยมาตังที่เหลือลงเทพเงาอย่างเดียวละ ตอนนี้คือแบบบอกเลยว่าเทพเงาผมจะได้เฉิดฉาย เทพเงาผมจะได้เฉิดฉาย นี่ไงรู้เรื่อง เดี๋ยวถ้ามีตัวไหนแบบนะทรงซิ่งทรงแอคมาเดี๋ยวเจอ I am Atomic โอเค ได้เวลาที่ผมจะไปทำการเซตโกโจไอ้นี่ละ เดี๋ยวถ้ามันมีตัวไหนแบบห้าวๆมาก็เดี๋ยวหยุดเวลาเอานะคุณผู้ชม ตอนนี้เราต้องการเอาโกโจไปไว้ข้างหน้า เพื่อเขาเรียกอะไรอัพให้มันหยุดเวลาได้อะ หยุดเวลาแบบหยุดเวลาใหญ่อะคุณผู้ชม เพราะว่าโกโจมันหยุดเวลาไกลมากนะ เพราะฉะนั้นก็ เซตตำแหน่งหยุดเวลาดีๆ อย่างตอนนี้ผมว่ามันควรจะต้องโดนหยุดเวลาละ มา โกโจผมจะวางบริเวณสักข้างๆกันนี่แหละ ผมอัพเลยนะ ผมอัพไปเลยฮะให้มันหยุดเวลาได้ไปเลย ระยะเป็นไงบ้างเนี่ยโอเคสวยงามอยู่ โอเค เอา เดี๋ยว โอ๊ยติด limit โอ้ โกโจมานี่ก่อนโกโจ ผมว่านะ หยุดเวลาเลย หยุดเวลาแม่มเลย ไม่ได้ละทำหยุดเวลาวนไว้เลยคุณผู้ชม ไม่งั้นขี้แตก เอ้า เชี่ยกูกดมั่ว เชี่ยแล้วไงผมกดมั่วคุณผู้ชม แม่งเอ้ย กดมั่วเฉยเลยขายแม่งเลยได้ไหม ขายวางเลย นี่ไง <laughs> กดมั่วก็ขายแม่งทิ้งไปเลยฮะโอเค เรียบร้อยผมทำโกโจหยุดเวลาวนเสร็จละ ทีเนี้ยแหละสบายละ โอ้โห ตำแหน่งจุดวางผมดีอยู่ปะ ก็ไม่ดีมากนะมันสามารถขยับขึ้นไปได้อีกว่ะคุณผู้ชม เนี่ยมันมีระยะตรงเนี้ยเกินเหลือมาเยอะ เราสามารถขยับขึ้นไปได้ประมาณตรงเนี้ย สามารถขยับมาวางตรงนี้ได้ แล้วฝั่งนู้นใช่ขยับมาได้ อันนี้ก็อยู่ที่คุณผู้ชมละ อันนี้ก็อยู่ที่ว่าผมจะตังเหลือพอที่จะแก้หรือเปล่านะไปคูณ3เลย ผมอาจจะแก้หรือผมอาจจะไม่แก้ก็ได้นะฮะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคกด skip wave มันเลยฮะ ตอนนี้ก็รอตังอัพเทพเงาอย่างเดียว โอเค มาเทพเงากูได้อีกขั้นหนึ่งแล้วว่ะ โอเคขั้นต่อไปน่าจะอัพไม่ได้แล้วเทพเงาเพราะฉะนั้น เหลือแค่โกโจเนาะ เหลือแค่โกโจซาโตรุ แอตตาตรงนี้เก็บไว้ก่อนนะครับเอาไว้ตีตัวแอร์หรือเอาไปตัวเดียวก็ได้มั้ง อัพไปตัวหนึ่งแล้วก็เอา4ตัวขายทิ้ง อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เอา4ตัวมาวางโกโจเพื่อแก้จุดระยะที่ผมบอก ไอจังบัฟถึงปะโอ้โหสบาย ประมาณตรงนี้ปะ up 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 โอเค แล้วก็หยุดเวลาตรงนี้หยุดใช้เลยครับ มา โกโจก็ปล่อย8ตัวไปเลยนะคือ damage มันแรงอยู่นะคุณผู้ชม อย่าไปดูถูก damage มันนะครับผมบอกไว้ก่อน เอาแล้วไง คือเราไม่สามารถหยุดเวลา auto ได้ว่ะ อ่ะผมรอบอสเข้ามาในวงแล้วกันเดี๋ยวค่อยหยุดเวลา คือไม่ทันจริง โอเคแอตตาตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้วนะ ขายได้นะครับ โอ้โหมัน buff ถึงแอตตาด้วยคุณผู้ชม มา แอตตาพวกนี้เอ้ยเดี๋ยวเราใช้แอตตาเปลี่ยนธาตุอยู่ บอสเข้ามาในวงยังโอเคบอสเข้ามาแล้วมาเริ่มหยุดเวลาวนฮะ เฮ้บ เรื่องหยุดเวลาวนคุณผู้ชมน่าจะเป็นกันอยู่แล้วใช่ปะดูนาฬิกาบนหัวแค่นั้นแหละนาฬิกาหายก็กดแค่นั้นเลยครับ ปรับเสร็จ โอเคผมหยุดเวลาวนเสร็จแล้วตรงนี้ก็เดี๋ยวผมกดเป็น strongest นะครับผม โอเคหนวดดำเราขายได้เลยครับมัน slow แล้ว slow แล้วขายครับ slow แล้วก็ขายแอสตา แอสตาตรงนี้ขาย แอสตาตรงนี้ขาย แอสตาตรงนี้ขายถามว่าขายทำไมใช่ไหมผมจะมากระจุกรวมกันอยู่ตรงนี้เว้ย เนี่ยผมจะวางไว้อย่างนี้เลย เขาเรียกถล่ม damage โอเคได้แค่ไหนแค่ ได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นเสียใจแต่ไม่เสียดาย แอตตาที่ฉันให้ไป เชิญใช้ตามสบุย โอ้โหมันจะรอดไหมวะน้า เชี่ย แม่งเหมือนจะไม่รอดเลยอ่ะคุณผู้ชม เฮียชื่อเสียงที่กูสั่งสมมานาน ผมรู้แล้วผมพลาดตรงไหน จริงๆแล้วเนี่ย ผมควรจะวางจุด slow บอสให้มันแบบมาถึงไม่พร้อมกันเว้ย อันนี้ผมห้าวเกินไงให้แม่งมาแบบมารวดเดียว3ตัวเลยอ่ะ แล้วดูดิและดูมันดิ แล้วดูมันดี โอ้โหอะไรวะเนี่ยโอ้ยแม่งเหมือนพลุอะระเบิดแตกโอ้โอ้ โอ้เอฟเฟกต์นี่มันอะไรกัน แล้วเรามันยอมไม่ได้ไง จัดมันหน่อยดิ I am Atomic โบ้ง แม่งเอ้ยกูลืมปิดคูณ3 <laughs> เลยไม่เท่เลย กูลืมปิดคูณ3เลยไม่เท่เลยคุณผู้ชม เอ้ยแต่ก็น่าจะรอดอยู่นะเนี่ยดูทรงละ เอ้ยรอดอยู่รอดอยู่โอ้โห ไหวชิวเนี่ยเหลือ 2B เอง ผมตั้งเป็นลาดได้ไหม ให้มันตีตัวนู้นก่อนได้ไหมวะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยตีนี้ก่อน โอ้ยมันจะตายแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเอาตัวนี้ก่อนพี่ ตีไป ตีไปพี่ ตีไป แตกหนึ่ง แตกสองโอ้โหแตกสามเรียบร้อยอย่าลืมนะเรียกกูว่าปรมาจารย์ด้วยนะไอ้สัส เข้าใจเปล่า แล้วอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้า โอ้ จบช้าชิบหายอย่าหาทำฮะ